นี่ค่ะ มะนาวซื้อมา สิบหกต้นเดี๋ยวจะทดลอง ทดลองปลูกสักสิบหกต้น ตัวใหญ่กินตัวเล็กแล้วค่ะ ไม่ได้เข้าสวนสองวันไปทำธุระไปส่งลูกสาวไปมหาลัย กินกันแล้วเนี่ยไง ตัวใหญ่กินตัวเล็กโอ้ยังอยู่คาปากอยู่เลยนะดูดิ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จธุระก่อนแล้วเดี๋ยว จะมาจับแยกตัวเล็กเอาออก เอาตัวใหญ่ออก ไปใส่อีกกระชังนู้น อืม โอเค สมุนตามเพียบ นี่ค่ะ ไม่ได้เข้าสวนสองวันค่ะ มัวแต่ไปส่งลูกสาว ฝนก็ไม่ตกนะ แม่บอกฝนไม่ตก ไม่รู้ฝนไปทางไหนหมด ไม่มีฝนเลย นี่ค่ะน้องปลาเมื่อกี้ให้อาหารยังมีดุบดิบดุบดิบอยู่ค่ะแต่ก็ไม่เยอะ ต้นไม้ก็ยังโอเคอยู่ค่ะ แต่น้ำในนาเริ่มแห้งนิดหนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปดูฝั่งนู้นว่าเต็มหรือยัง เนี่ยน้องปลากินอาหาร ยังมีให้เห็นบ้างค่ะยังไม่หมด <laughs> ไอช่อนยังกินไม่หมดยังโอเคอยู่ ไหนรอดเราก็เอา อืม จะมีเป็นช่วงๆค่ะข้าวยาวละ ไม่ได้ตัดปลายทิ้งแต่ไม่น่ามีปัญหาอะไร ดูเพลี้ยที่หายไหม แก้วมังกรก็ติดแล้วค่ะ เพลี้ยไม่หายเลยค่ะ นี่ค่ะยังอยู่ดำๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้โดนแน่ พรุ่งพรุ่งนี้โดนยาตัวจริงแน่ อ่ะให้เขาขึ้นไป เอาเลย ดูสิ อืม เราก็อุตส่าห์ปลูกแบบธรรมชาติเขาก็ ธรรมชาติจริงๆเลย กินซะเลี่ยมเลย ขึ้นราวไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่หาวิธีกำจัดใหม่ <laughs> ดูสิเต็มเลย กินทุกกอเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะเพลี้ยดำเนี่ย เราก็ไม่อยากฉีดยา ดูสิ จะรอดยังไงล่ะทีนี้ นี่ค่ะ โอ้โห แต่บวบไม่ไม่ไม่กิน บวบไม่ทำอะไรเลย แต่ บวบกับแตงไทยโอ้ยเดินเหยียบแตงไทยแม่โอ้ยโน <laughs> นี่ไปเลยพวกตัวเองนี่ไง เต็มเลยอ่ะดูดิ เพลี้ยดำค่ะ แต่ บวบไม่เป็นไรค่ะ บวบไม่มีอะไรทำอะไรได้เลยเนี่ยดูดิ ทำเราให้ขึ้นฝั่งนี้ไม่ขึ้น ขึ้นฝั่งนี้ให้ขึ้นฝั่งนี้อ่า โอเคจะได้รู้ว่า อันไหนมันเหมาะกับที่ของเราอันไหนมัน ควรปลูกเพราะว่าอะไร นี่แหละ ถ้าเราปลูกถั่วฝักยาว เราก็ต้องใช้ยา เพราะแมลงกินเยอะ กินจนไม่เหลือเลยค่ะเพี้ยพื้อ แต่เท่าที่สังเกตบวบไม่มีปัญหาแตงไทยไม่มีปัญหา อย่างอื่นยังไม่ค่อยมีปัญหา ก็ถ้าอันไหนเขากิน เราก็ เราก็ไม่ต้องไปปลูกค่ะ <laughs> มีอย่างเดียวไม่ต้องไปปลูก ปลูกอันไหนที่แมงไม่กิน <laughs> มาแล้วก็มาเดินเหยียบไอ้ต้นไม้แม่ไปเลยตัวเอง ไป โอเคแล้วค่ะทุกอย่าง อยู่อยู่ที่ว่าเราจะปรับสภาพยังไงแล้วก็จะปลูกอะไรให้มันเหมาะสมกับอ่ากับที่ของเราณตอนนี้ก็เริ่มมองเห็นแล้วล่ะว่าอะไร ควรปลูกอันไหนไม่ควรปลูก เพราะถ้าเราปลูกอย่างที่เราเห็นก็คือแบบมันต้อง มันไม่พ้นสารเคมีอะค่ะถ้าถ้าจะต้องปลูก ปลูกมะม่วงเดี๋ยวไม่ต้องฉีดยา <laughs> มะม่วงไม่มีปัญหามะพร้าวไม่มีปัญหา อืมเราก็ลงต้น อะไรก็ได้ค่ะที่มันไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปอะไรมากมายเนี่ยเมื่อ กี้กลับจากกรุงเทพค่ะแวะซื้อ อ่ามะนาวแป้นพิจิตร ซื้อมา กะจะซื้อแค่สิบต้น น้องที่ร้านก็บอกพี่เหลือแค่นี้เองเอาไปหมดเลย สิบหกต้น ฝั่งนี้ก็น้ำก็ไม่ถึงสักทีไม่รู้เป็นอะไร น้ำไม่พอเลยอย่างไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยคิดวางแผนไป เพราะว่า เราทำนาเรารอฝนอย่างเดียวมัน เมื่อก่อนเราก็รอฝนอย่างเดียว เขาก็ยังรอดได้ อันนี้เรายังมี เรายังมี น้ำโซลาร์เซลล์บ้างอะไรบ้าง ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆปรับ ไม่มีน้ำเลย น้ำไม่ถึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆเปิดเข้าไป แต่ต้นสักสวยมาก สวยจริงๆเลยค่ะ หรือจะเหมาะกับ เกี่ยวกับปลูกต้นไม้ป่า <laughs> แต่กล้วยฝั่งโน้นโอเคอยู่ค่ะ ยังงามอยู่ มีเครือออกทุกต้นเลย ออกเครือทุกต้น ไม่น่ามีปัญหาอะไร โอเคค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สำเนียงบ้านสวนด้วยนะคะ กดติดตามไปเรื่อยๆค่ะ จะได้ไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไป ก็หน่อกล้วยแถวนี้เขาก็ ขึ้น ขึ้นหน่อมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้ยังขุดไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นปีหน้า ปีหน้าค่อยขุดขยาย เพราะว่าเขายังไม่ออก ยังไม่ออกเครือ เพิ่งจะปลูกใหม่ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ